ครับผมชมอีกหนึ่งหนุ่มรอเลยตัวนี้เรียกว่าแชมป์สนามประกวดด้วยกันนะครับ ตัวนี้ชื่อว่าอะไรครับน้องเบียร์ครับ
เอ่อ ตัวนี้ชื่อว่านิวเคลียร์จ้ะ
เจ้านิวเคลียร์
แม่น
เป็นสายได้ครับตัวนี้
พ่อเป็นพายงามจ้ะ แม่จะแม่จะเป็นท่อลุงจ้ะของพี่หยาดทิพย์ฟาร์มฟาร์มควายงาม
อ๋อครับ ลูกเจ้าพายงามพายงามก็เป็นสายพายแก้ว
จ้ะ
ครับเป็นสายควายยักษ์ควายเผือกยักษ์นะครับพอเพิ่นนะครับ ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้อายุ ยี่สิบเอ็ด เดือนจ้ะ
ยี่สิบเอ็ดเดือนครับ สูงประมาณเท่าไหร่น้องเบียร์
สูงประมาณร้อยห้าสิบห้านี่แหละจ้ะพี่
ครับ แต่ว่าตัวนี้ที่เด็ดเลยแชมป์สนามประกวดหลายสนาม
แม่นจ้ะ สี่สนาม
สี่สนาม จุดเด่นมันเป็นยังไงครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นควายที่แบบโครงสร้างใหญ่จ้ะ แต่ว่าหน้าเขาจะหล่อ
ครับ
เป็นควายที่ลำตัวยาวหนาลึก แข้งขาใหญ่
ครับนี่ครับถ่ายดีนะครับถ่ายดีเนื้อตัวดีนะครับหน้าเขาเปิดสวยเป็นสไตล์ควายงามนะครับ
แม่นจ้ะ
เป็นพ่อพันธุ์ควายงามนะครับ ตัวนี้แล้วก็ได้ความสูงนะครับ ตัวนี้ถ้ามีพี่น้องชื่นชอบ แบ่งปันเฮ็ดพ่อพันธุ์ในบ่ครับน้องเบียร์
อ่า ได้จ้ะตัวนี้
ตัวนี้มีราคาคือกัน
ดีเลย แม่นจ้ะ มีเปิดราคาคือกันตัวนี้
ครับแชมป์สี่สนามการันตีครับพี่น้อง ถ้าเอาไปเฮ็ดพ่อพันธุ์ก็คือตอนนี้ยังสามารถเดินสนามได้ยาวๆเลย
แม่นจ้ะ
อายุเท่าไหร่ก็ครับ
อายุประมาณ ยี่สิบเอ็ด เดือนจ้ะ
จะเข้าสองปี
แม่น
นะครับ เปิดฤดูกาลช่วงปลายปลายปีมากก็ยังเดินสนามได้สบายนะครับไปสร้างชื่อเสียงได้นะครับ
แม่นจ้ะ
ไปเฮ็ดพ่อพันธุ์ได้นะครับ ตัวนี้นะครับน้องเบียร์เปิดราคาไปยังไงครับ
เปิดไว้ สามแสนเก้าจ้ะ ราคาต่อรองได้จ้ะพี่
ต่อรองได้นะครับ เขามาชมตัวจริงกันได้เลยนะครับ อยู่ในฟาร์มของอ่าน้องเบียร์นะครับ อารียาฟาร์มนะครับอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีนะครับ เขามาเยี่ยมชมกันได้เลยนะครับ
สำหรับผู้ใดที่เอ่ออยากซื้อแล้วก็ฝากเลี้ยงมีคือกันจ้ะทุกคน เอ่อเบียร์ก็ขายไปหลายตัวแล้วแต่ฝากเลี้ยงเดินสนามก็มีคือกันจ้ะ
ครับ
เวลาไปงานจั่งซี้เราจะได้หารค่ารถกันได้
อืมอยู่ในฟาร์มตอนนี้มีซื้อแล้วแล้วก็ยังติดอ่าฝากให้น้องเบียร์เลี้ยงให้เฮ็ดประกวดให้
แม่นจ้ะ
ครับ ตัวนี้คิดจังไดครับ หรือว่าคุยกันแบบใด
เอ่อสำหรับค่าฝากเลี้ยงเบียร์ก็คิดตามตามตัวจ้ะ ตัวใหญ่ตัวน้อยเราก็คิดแล้วแต่ตัว
ครับ
ราคาบ่เท่ากัน
อ๋อการกินเขาบ่คือกัน
แม่นจ้ะ
ก็คือกินให้เต็มที่เลย
แม่น อยู่นี่ก็คือเลี้ยงเต็มที่จ้ะ จะสังเกตเบิ่งควายเบียร์แต่ละตัว
ครับ
คันเราบ่พร้อมเราก็บ่กล้าเอาไปสนาม
ครับก็คือถ้าฝากเลี้ยงนี่ดูแลให้เต็มที่อยู่แล้ว
แม่นจ้ะ
นะครับก็คือยุงบ่ให้ไต่ไรบ่ให้ตอมเลย
แม่นจ้ะ
เขามีสเปรย์อยู่อย่างอย่างดีอยู่แล้ว
แม่นจ้ะ
นะครับอาหารการกินบ่ต้องห่วงครับพี่น้องซื้อแล้วยังบ่ยังบ่พร้อมนะครับก็ฝากเลี้ยงต่อได้
แม่นจ้ะ
นะครับเข้ามาชมกันได้เลยนะครับ อยู่ที่หนองวัวซออุดรธานีนะครับกะ ตอนนี้ก็มีทั้งโครงการเปิดผสมกับเจ้าเมืองไทยนะครับ
แม่นจ้ะ
แล้วก็ฝากแม่พันธุ์ผสม ฝากเลี้ยงเฮ็ดประกวดก็ครบวงจรเลย
จ้ะ
ครับ อ่ะ น้องเบียร์ ฝากฟาร์มอารียาฟาร์มกับพี่น้องที่อยากเข้ามาเยี่ยมชม หรือว่าอยากได้พันธุกรรมดีๆ ของเจ้าเมืองไทยกับพี่น้องเขานะครับ
ผู้ใดที่สนใจอยากเอาควายมาทับผสมจริงเมืองไทย หรือว่าเข้าโครงการก็สามารถติดต่อเบียร์มาได้ แล้วก็ผู้ใดที่สนใจควายเอ่ออยากเลี้ยงแต่ว่าบ่มีเวลาเลี้ยงสิซื้อฝากเบียร์ไว้ก็ได้คือกันจ้าทุกคน ผู้ใดที่สนใจก็ติดต่อเบียร์มาได้เด้อจ้า
ครับผมเบอร์โทรครับน้องเบียร์ครับ
ศูนย์เก้าสาม สี่สามหนึ่ง สามสองสองศูนย์ จ้า
ครับผมวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องเบียร์อารียาฟาร์ม แล้วก็ทีมงานทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ